ปังปังปังแน่นอนครับทุกคนนะกับมือปืนนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นหนังเรื่องที่ สี่ ของพี่พุฒนะฮะซึ่งใครที่ติดตามมาตั้งแต่ โฟร์ คิง หนึ่ง โฟร์ คิง สอง หรือว่าวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้พลาดไม่ได้นะเพราะว่าหนังเรื่องที่ สี่ ของพี่พุฒเนี่ยเต็มไปด้วยความมืดมนอนตรธาน คือมันมีความรุนแรงมีความ dark มันมีความเข้มข้นนะฮะแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีเรื่องให้ติดตามเยอะแยะเลยนะแล้วก็เรื่องของนักแสดงต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าขาประจำของพี่พุฒเนี่ยก็จะมาเช่นเคย แต่ว่าบทเนี่ยจะมีความแตกต่างออกไป ผมคิดว่าเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของการแบบว่าเล่าเรื่องตัวละครมุมภาพหรือว่า visual ต่างๆ หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันยังมีความเขาเรียกว่าเรื่องนี้มันจะมีความโดดเด่นในแบบที่เออมีมิติในอีกแบบหนึ่งอะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะความเป็นมือปืนที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเล่าบทที่มันมีความแบบ เข้าไปถึงเบื้องลึกเบื้องในนะฮะเข้าไปถึงว่าเฮ้ยในจิตใจของพวกเขาเนี่ยคนที่ต้องอยู่ในวงการนี้มันต้องรู้สึกยังไงกันแน่อะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะอยู่ตรงนี้หรือไม่อยากอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเอออยากจะออกไปจากวงการนี้แต่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเฮ้ยการที่คุณเลือกที่จะมาเป็นมือปืนเนี่ยแปลว่าคุณจะมีชีวิตแบบปกติไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นคุณต้องดูว่ามันเหมือนกับทุกทุกความเสี่ยงทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคุณต้องไปดูด้วยว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ย คนไหนจริงใจคนไหนปลอมเปลือกอ่านะฮะแล้วในซีนเนี่ยมันก็จะมีซีนแบบเด่นๆหลายซีนอยู่เหมือนกันนะฮะในช่วงกลางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีซีนที่แบบว่าเฮ้ยแอบช็อกอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองไปดูครับเรื่องนี้ถือว่ามันเป็นสไตล์พี่พุฒแบบชัดเจนมากแน่นอนนะฮะแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังเป็นหนังไทยที่มีคุณภาพมากๆนะฮะแล้วก็คิดว่าพี่พุฒเนี่ยยังมีความแบบเพิ่ม skill ในการเล่าเรื่องอยู่ตลอดนะคือมันมีความแบบเออแปลกใหม่แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันยังมีเสน่ห์คือนักแสดงทุกๆคนเนี่ยมี element และ energy ที่แบบว่าจัดเต็มมากๆเลยพี่นกฉัตรชัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเห็นมาอยู่ในหนังพี่พุฒมาก่อนแล้วก็ได้เห็น แล้วก็มันมีcharisma มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นๆเนี่ยอยากให้ไปดูครับตัวเล็กตัวน้อยทุกคนมีบทที่แบบว่าทำให้เราจดจำได้หมดเลย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะฮะมือปืนคุณต้องไปดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วคุณจะได้พบกับประสบการณ์ที่น่าทึ่งไม่แพ้กับเรื่องก่อนๆของพี่พุฒเลยครับ